สมัยในรัชกาลที่ห้า เสียงบูดรถไฟบ่งบอกถึงวัยชรา มีนัดกับใครต้องเผื่อหัวใจในคำสัญญารถไฟจะมาตรงเวลาแบบไทยไทย รถไฟไทยรถรวมสมัยในรัชกาลที่ห้า เสียงหวูดรถไฟบ่งบอกถึงวัยชรา มีนัดกับใครต้องเผื่อหัวใจในคำสัญญารถไฟจะมาตรงเวลาแบบไทยไทย
มาแล้วครับขบวน 415 วันนี้ช้า 12 นาทีนะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดเครื่องควบคุมนะครับ อยู่ อันนี้นะครับระหว่าง หนองตูมกับบ้านเดื่อนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ครับผม ตอนนี้ 11:42 แล้วนะครับ ตอนนี้รถน่าจะแถวสถานีอุดรแล้วนะครับ ผมว่านี้เดี๋ยวก็มาแล้วเนี่ย ช่วงนี้ผู้โดยสารนี่จะชอบขึ้นลง ใช้การโดยสารด้วยรถไฟบ่อยอยู่นะครับช่วงวาเลนไทน์เนี่ยตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ใกล้มาละ กันเลย นี่ครับ เมื่อกี้ไม้กั้นเป็นอะไรไม่รู้ครับทำไมมันค้างอยู่อย่างเงี้ยเมื่อกี้ เฮ้ยหมามันจะไม่โดนเหรอวะ รถมาละ มาละ รถพ่วง4 คันเหมือนเดิมครับ เฮ้ย ไฟจ้าอุ๊ย หมาตกใจหมด ไปแล้วครับขบวน 415 ฟู่ไปเลยนะครับเมื่อกี้ ถึงกับต้องหยีตาเลยนะครับ เอา ถึงกับต้องหยีตาเลยนะครับเมื่อกี้ รอชมขบวนถัดไปนะครับวันนี้ ให้ชมขาไปขากลับ มาแล้วครับขบวน 75 วันนี้ช้าประมาณเกือบ 20 นาทีนะครับ กำลังจะผ่านจุดดัดเครื่องกั้นอัตโนมัติตำบลหน้ากว้างนะครับ มาที่ใหม่นะครับเนี่ย ตอนนี้ 5:28 แล้วนะครับ 17:28 นาที เกือบ 30 แล้วครับ รอมาเต็มๆ 30 นาที เนี่ยเห็นแสงไฟมาแล้วนะครับผมเนี่ย นี่สวยด้วยนะครับมุมนี้ อีกสักหน่อยเดี๋ยวมาละ โอ้โห สวยมากครับ แล้วก็ขบวน 75 เจอกันคลิปหน้านะครับ